โอเคครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ครับ LINE เกมส์เศรษฐีนะครับ อ่า มีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ด นี่ครับ ลูลูเบลนะครับ อ่า วิธีการตามหาก็ต้องนี่ครับ ต้องสะสมนะครับ อ่า น้ำยามือใหม่นะครับ A นะครับ สามใบนะครับ แล้วก็ น้ำยาสีฟ้านะครับ A นะครับ สามใบนะครับ แล้วก็น้ำยาสีทองครับ A หนึ่งใบนะครับ อ่า แลกเป็นนี่ครับ แพ็กเกจวัตถุดิบลูลูเบล A บวกนะครับ แล้วก็มันจะสุ่มนะครับ เป็นน้ำยาสายรุ้งนะครับ แล้วก็ เป็นผู้ช่วยวิลลี่นะครับ A บวกนะครับ อ่ะ แล้วก็อีเวนต์แรกเป็นก็น้ำยาสายสายรุ้งนะครับ A บวกหนึ่งใบกับ ผู้ช่วยวิลลี่นะครับ A บวกหนึ่งใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับ การ์ดอัญเชิญ ลูลูเบลนะครับ แล้วก็สะสมการ์ดอัญเชิญลูลูเบลนะครับหกใบนะครับ แลกเป็นลูลูเบล S บวกนะครับ โอ้โห มันหลายขั้นตอนนะเนี่ย กว่าจะได้ มีอีเวนต์ ยาสายรุ้งนะครับ A บวกนะครับ ห้าใบนะครับ อ่า แลกเป็นนี่ครับ มีเฟยเฟยตาตายังนะครับ มโนรา จีซอแอนไฮนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็แพ็กการ์ดอื่นๆนะครับ อีเวนต์เล่นก็ชนะแบบโทริซึมก็แพ็กการ์ดรูเบลนะครับ แบบไลน์ก็แพ็กการ์ดรูเบลนะครับ triple ก็แพ็กการ์ดรูเบลนะครับ อ่า เล่นสามครั้งก็แพ็กการ์ดรูเบลนะครับ บวกหนึ่งนะครับ โอเค อีเวนต์คริสต์มาสรับฟรี สี่พัน เพชร รับยังไงเนี่ย รับหนึ่งพันเพชรรูปเต่าคริสต์มาส มันรับไม่ได้เนี่ย นี่อะไร อ๋อ เปิดการ์ด คือมันกดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไอเนี่ย อีเวนต์เนี่ย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำ อีเวนต์ก่อน อ๋อ นี่ไง รับ ที่กล่องกล่องจดหมาย อ๋อ มารับรับที่กล่องจดหมาย อ่ะ มีแพ็กการ์ดแถมมาด้วย ตำราสีฟ้านะครับ อืม ไม่เจอ มีไหมเนี่ย ไม่มี รายสัปดาห์ อืม เจ้าหญิงมาโยนี้รับที่ไหนเนี่ย เห็น จี เอ็ม ประกาศว่าวันนี้นะ แต่ไม่เห็นนะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำอีเวนต์ก่อน อีเวนต์ก็ต้องไปสุ่มการ์ดเลยนะ อ่ะ นี่ครับร้านค้า ผมยังไม่ค่อยชินนะกับไออัปเดตใหม่เนี่ย อ่ะ โอเค อืม ได้น้ำยามือใหม่กับน้ำยาสีฟ้านะครับ อ่ะ อืม A บวกไม่มาเลย อืม โอเค เดี๋ยวไปดูที่การ์ดตัวละครนะครับ ประกาศ กระเป๋า มีอีเวนต์รวมไหม มีอีเวนต์รวมด้วยนะครับ อ่ะ อืม ขาดสีทองนะ อืม สีทองน่าจะหายากนะครับ อืม เขารวมยังไงเนี่ย อ๋อ ต้องอัปเกรดก่อน อืม อันดับล่าสุด อ่ะ โอเค มา กว่าจะหาเจอ <laughs> ลองอัปเกรดดูนะครับ เผื่อจะได้การ์ดนะครับ หนึ่งจุดห้าไม่เต็มนะ โอเค โอเคครับ Accident อ่ะ สุดท้ายแล้วกัน อ่ะ โอเค อ่ะ มารวมกันนะครับ สามคู่นะครับ มีโอกาสได้เอสด้วยนะครับ ลา <laughs> ตัวซ้ำ อ่ะ ลายแล้ว อ่ะ เวต้า อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขอจบเว้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ